สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับสวนสานิตบอนสีนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็มีบอนสีสวยๆมาแบ่งหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ วันนี้ก็จะเป็นแบบไม้มีหัวมาแบ่งนะคะ ใครสนใจก็สามารถรับชมแล้วก็จดชื่อจดสายพันธุ์ไว้ได้เลยนะคะ โทรหาหนูที่เบอร์โทร 064-282-4363 นะคะ ก็สามารถโทรได้แอดไลน์ได้นะคะ มีเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ อันนี้เป็นนางมนโทนะคะ อยู่กับบอนเก่านะคะ นี่เลยนางมนโทจะเป็นสีหวานชมพูนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ 80 นะคะ ได้เป็นนางมนโทไปด้วยนะนี่ซับทวีคูณนะคะ นี่สีสวยมาก อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะซับทวีคูณช่อนี้สวยมากได้ละดาราลายนะคะ กับลูกไม้กัดเต็มที่เลยนะคะ เป็นช่อสวยมากขออยู่ที่ 150 บาทนะคะ 150 บาท ลูกไม้จะเป็นออกสีชมพูเปิดๆนะคะ ดาราลายกัดสีเรียบร้อยเลยนะคะ ดูทรงเขาสวยนะคะ นี่แข็งแรงมากๆค่ะอันนี้เป็นเทพเทวาแบบไม่ป้ายนะคะ ไม่ป้าย นี่เลยสีสดนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 90 นะคะ เทพเทวาไม่ป้าย สวยมากนะคะนี่ อันนี้ลูกไม้สีชมพูหูยกนะคะ หูยกใบแปลกสวยค่ะอันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ เหลือต้นเดียวนะคะ นี่เป็นลูกไม้ของที่สวนเองนะคะ หูใบเขาจะดำๆลงหน่อยแบบนี้นะคะ ช่อสวยมาก อันดามันนะคะ อันดามันให้ไป 80 นะคะ 80 ใครชอบก็สามารถจดชื่อได้เลยนะคะ อันดามันเป็นไม้ใบแข็งนะคะ ทนมาก แล้วเขาก็จะเป็นเนี่ยค่ะ กัดลวดลายขึ้นมานะคะ ออกชมพูขาว นี่นะคะ อันนี้จะเป็น มีชื่อว่ากรมพระยาดำรงนะคะกรมพระยาดำรงเป็นไม้ที่ตอนเด็กเนี่ยจะโตช้ามาก แต่ถ้าพุ่งได้ขนาดนี้แล้วนะคะ อันนี้คือเต็มฟอร์มเขาเลยนะคะ ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะ หน้าเงานะคะ ใบแข็ง นี่เลย อันนี้ลูกไม้ตรงก๊อกน้ำนะคะ ที่หนูพาไปชมมาคลิปก่อนนี่นะคะ มีแบ่งอยู่ 1 ต้นเท่านั้นนะคะ 100 บาท ใบแข็งแล้วทนมากนะคะอันนี้ ลูกไม้ก๊อกน้ำค่ะ อันนี้พญามัจจุราชนะคะ ขออยู่ที่ต้นละ 70 นะคะพญามัจจุราชเป็นไม้ที่ทนดุดันใบแข็งนะคะ นี่ออกแดงน้ำตาลค่ะ อันนี้วังทองค่ะ วังทองให้ไปต้นนี้ขอ 100 บาทนะคะสำหรับวังทอง สีเต็มแล้วค่ะอันนี้เป็นคุณหญิงที่กัดเต็มๆหน่อยนะคะ นี่ถ้าแดดดีๆสีจะเป็นประมาณนี้เลย ขออยู่ที่ 70 นะคะสำหรับคุณหญิงนะคะ อันนี้บอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ สวยมาก นี่เลยนะคะ หนูจำไม่ได้แต่ว่าเป็นคล้ายๆชาดกเหมือนกันนะคะแต่ลืมชื่อไปแล้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะใครชอบก็สามารถจดชื่อไว้ได้นะคะเป็นบอนเก่าไม่มีชื่อนะคะ80 บาทอันนี้จะเป็นชินบัญชรนะคะโคนต้นจะมี เหมือนจะเป็นลักเอยแผงอยู่หนึ่งต้นนะคะอ่ะให้ไปด้วยกันเลยนะคะขออยู่ที่ชินบัญชรต้นนี้กัดหน้าเรียบร้อยนะคะมีหัวแล้วเรียบร้อยอันนี้ขออยู่ที่80นะคะสำหรับชินบัญชรนะคะอันนี้ได้แพ็คคู่นะคะเพชรจินดานะคะไม้ตามหาด้วยนะคะเพชรจินดาเป็นโทนสีชมพูใบใหญ่ๆแล้วก็โตขึ้นจะมีหูนะคะส่วนอีกอันนึงอันนี้คือดาราสวรรค์นะคะ แพ็คคู่ไปเลยคู่นี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะเพชรจินดากับดาราสวรรค์นะคะพี่ๆก็จะได้ไป2สายพันธุ์เลยนะคะในกระถางนี้อันนี้เป็นเท้าจันทชนแผงนะคะใบจะผิวสวยมาก นี่คล้ายๆนางผิวเลยแต่โทนจะเป็นสีชมพูนะคะเท้าจันทชนแผงหนูให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะ80 บาทสวยมากเลยเนี่ยนะคะอันนี้พญามนนะคะเป็นพญามนอีกหน้าหนึ่งนะคะให้ไปต้นละ100 บาทนะคะเป็นอีกหน้าหนึ่งที่สวยมากเลยเม็ดเยอะนะคะองคลักษ์นะคะองคลักษ์ นี่เลยอันนี้ให้ไปอยู่ที่80นะคะองคลักษ์เป็นไม้ตับเดียวกับพญาขอมหรือไม้สาย dark นั่นเองนะคะ จุดเด่นขององคลักษ์เลยคือใบแข็งนะคะใบแข็งก้านแข็งสาววารินนะคะ ต้นนี้ให้ไป120นะคะจะมีติดป้ายมาด้วยนะคะมีความป้ายความเปิดมาด้วย นี่เลยนะคะ120 บาทคุ้มมากนะคะมีมากกว่า1ต้น1 2อุ้ย2ต้นเลยค่ะในกระถางนี้ไก่ทองประเสริฐนะคะไก่ทองประเสริฐนี่เริ่มกัดสีมาแล้วตรงที่เราเห็นเขียวๆเดี๋ยวเขาจะกัดสีได้อีกนะคะต้นนี้ขออยู่ที่60นะคะสำหรับไก่ทองประเสริฐนะคะอันนี้กวนอิมนะคะฟอร์ม2ใบเผื่อใครสนใจอันนี้ขออยู่ที่60นะคะสำหรับกวนอิมนะคะอันนี้ก็จะเป็นไม้โทนขาวนะคะกวนอูนะคะต้นนี้ให้ไป60นะคะกวนอูก็จะเป็นไม้โทนแดงนะคะ ใบยาวสวยมากอันนี้ก็สวยอันนี้เป็นชมพูทวีปนี่นะคะมีหัวแล้วปลูกจากหัวนะคะอันนี้ป้ายสวยแล้วก็กัดชมพูนะคะต้นนี้ขออยู่ที่150 บาทนะคะชมพูทวีปค่ะ กระถางประมาณ5นิ้วนะคะสำหรับต้นนี้สีมหาโพธิ์นะคะต้นนี้ขออยู่ที่90นะคะกัดสีชมพูหวานมาก นี่เลยนะคะสีมหาโพธิ์ค่ะอันนี้เป็นมหาอำนาจนะคะมหาอำนาจไม้ตัวนี้จะเป็นไม้โทนเข้มๆเลยนะคะ ใครสนใจต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะสำหรับมหาอำนาจค่ะนี่อันนี้ก็สวยนะคะเป็นลูกไม้สีหวานมากเส้นขาวนะคะต้นนี้ขออยู่ที่ต้นละ80นะคะลูกไม้ขอเป็นเบอร์1เลยแล้วกันนะคะอันนี้มีชื่อว่ายอดมณีนะคะยอดมณีเริ่มกัดสีแล้วนะคะให้ไป100 บาทนะคะสำหรับยอดมณีนะคะมังกรทองแผงใบยาวนะคะเป็นแบบเดียวกับที่หนูเคยให้ชมฟอร์มกอไปนะคะต้นนี้ขออยู่ที่100 บาทนะคะมีแบ่งต้นเดียวนะคะใครรอตามเก็บอยู่ใบจะยาวสวยตกพุ่มดีนะคะอันนี้ตับจังหวัดนะคะแต่ว่าแผงเส้นชมพูเด่นมาเลยเม็ดขาวทั่วนะคะทำกอได้เลยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะ70ตับจังหวัดแผงค่ะมีหัวแล้วเหมือนกันอันนี้นางวิชุดาค่ะต้นละ70 บาทนะคะนางวิชุดาก็ตับรามเกียรติ์เหมือนกันโทนสีหวานนะคะยิ่งตกพุ่มยิ่งสวยนะคะอันนี้จะเป็นกาบตีเพชรนะคะกาบตีเพชรเป็นไม้กาบช่อสวยมากโทนจะออกชมพูลายเขียวอ่อนนะคะอันนี้เป็นไม้นอกตู้นะคะวันนี้ที่มีมาแบ่งใครสนใจก็สามารถ รับชมเลือกสายพันธุ์ได้เลยนะคะสำหรับกาบตีเพชรอยู่ที่100 บาทนะคะสวยมากอันนี้ชายชนนะคะป้ายมาแล้วก็จะมีหลายหน่ออยู่นะคะในกระถางนี้ใครสนใจขออยู่ที่200 บาทนะคะชายชนสาวโพธารามนะคะอันนี้จะกัดขาวทั้งใบนะคะเหมาะเอาไปทำฟอร์มกอเลยนะคะมีหลายต้นในกระถางนี้นะคะขออยู่ที่120นะคะสาวโพธารามหน่อเยอะมากนะคะมีหัวแล้วเรียบร้อยเนี่ยค่ะอันนี้นางมัสซีนะคะจะเป็นฟอร์มกอเลยมีหัวแล้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่150 บาทนะคะสำหรับนางมัสซีค่ะเป็นไม้เก่านะคะเม็ดจะออกสีชมพูอันนี้มีชื่อว่าจบพระนครนะคะเป็นไม้เก่าอยู่ในตับเทวดาเสาเลื่อนนะคะจะเป็นไม้มีหัวเหมือนกันอันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ70นะคะสำหรับจบพระนครค่ะยักษ์ลนพักนะคะฟอร์มกอใหญ่ๆเลยต้นใหญ่มากนะคะมีหน่อแล้วด้วยอันนี้ขออยู่ที่150นะคะยักษ์ลนพักค่ะ แล้วก็จะมีลูกไม้อันนี้ก็เป็นลูกไม้เหมือนกันแต่โทนเขาจะออกแตกต่างจากต้นเมื่อกี้นะคะก็คือเป็นเหลืองส้มนะคะเนี่ยค่ะสวยมากเปิดด้วยนะคะต้นนี้ให้ไป120นะคะสำหรับลูกไม้เหลืองส้มต้นนี้อันนี้เป็นลูกไม้เหลืองนะคะ สีสวยมากแล้วก็จะมีเม็ดถี่ๆเล็กๆด้วยนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่100นะคะลูกไม้เหลือง นี่ต้นนี้ก็สวยค่ะขอเป็นรหัสกอไก่นะคะให้ไป70นะคะกอไก่70ค่ะมหาราชนะคะมหาราชอันนี้ให้ไป100 บาท สวยมากๆนะคะมหาราชเป็นไม้เก่าค่ะอันนี้ก้านจะออกแดงด้วย นี่เลยไม้ป้ายด้วยนะคะต่อไปอันนี้จะเป็นกวนอูแผงนะคะ หรือว่าชื่อของเขาคือราชดำเนินนั่นเองนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่50นะคะมีต้นเดียวค่ะราชดำเนินแผงอันนี้ยักษ์ปักหลั่นนะคะหนูมีมาแบ่ง1หัวอันนี้เป็นแบบหัวนะคะ นี่ ขุดใส่กระถางให้เรียบร้อยแบบนี้นะคะก็จะแพ็คไปทั้งกระถางเลยนะคะใครสนใจยักษ์ปักหลั่นต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะมีหัวแล้วเด่นเดียวกันนะคะนางรากสดนะคะอันนี้มี2หน่อนะคะ2หน่อ คุ้มมากเลยมีหัวแล้วนะคะต้นนี้ขออยู่ที่130 บาทนะคะสำหรับนางรากสดเทวีอันนี้อยู่ในตับนางสงกรานต์ด้วยนะคะผู้พิงนะคะไซส์นี้จะอยู่ที่80 บาทนะคะจะเป็นไม้ป้ายนะคะชมพูป้ายเขียวอ่อนบอนเก่าค่ะไก่มงคลนะคะไก่มงคล นี่100 บาทอันนี้เป็นหน้าชมพูนะคะกัดสีเรียบร้อยค่ะเพราะว่าเขาแก่ตัวแล้วมีหัวแล้วนะคะอันนี้ไก่มงคลอันนี้ก็ไม้ป้ายนะคะชื่อว่าเท้ารำไพ สีป้ายยังแจ่มเลยนะคะต้นนี้ให้ไปอยู่ที่90 บาทแล้วกันนะคะสำหรับเท้ารำไพค่ะ2อุทยานนะคะ100 บาท2อุทยานเป็นไม้เก่า เขาเรียกเป็นไม้กระดูกนะคะตัวนี้ ขวัญดาวนะคะขวัญดาวอันนี้ให้ไปอยู่ที่70นะคะขวัญดาวจะเป็นไม้ที่มีจุดเยอะๆนะคะตระกูลพันเดียวกับพันดาวเนี่ยแหละนะคะพื้นใบจะออกสีเขียวอ่อนเขียวเข้มพอโตขึ้นพื้นกัดแดงนะคะขวัญดาว70 บาทค่ะอันนี้อัมพรนะคะเหมาะสำหรับคนชอบไปทำฟอร์มกอเลยนะคะต้นนี้ เยอะมากต้นเยอะนะคะขออยู่ที่100 บาทนะคะมีกอเดียวนะคะอัมพรค่ะอันนี้เป็นสเวตโลหิตนะคะสเวตโลหิตโทนสวยมากแจ่มมากนะคะอันนี้เป็นไม้เก่าอีกหนึ่งชนิดที่หายากแล้วนะคะสเวตโลหิตต้นนี้ขออยู่ที่90 บาทนะคะ90 บาทสวยสีแจ่มมากเลยอันนี้เทราปตีนะคะเทราปตีเริ่มเปิดด่างมาแล้วด้วยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่80นะคะเทราปตีสวยมากดูสีเขานะคะเป็นไม้ทรงใบยาอันนี้นายทองเหม็นนะคะตับวีรชน ต้นนี้2ใบ1หลอดนะคะขออยู่ที่90นะคะนายทองเหม็นผิวสวยมากนะคะนายทองเหม็นจะเป็นไม้โทนแดงนะคะอันนี้เป็นตับจังหวัดใบกลมนะคะใบกลมม่องเลย นี่นะคะอันนี้ถ้าจำไม่ผิดชื่อราชบุรีนะคะราชบุรีอันนี้หนูให้ไปอยู่ที่100 บาทนะคะ ราชบุรีใบกลมแดงอันนี้หมอจินดาแบบกัดเต็มๆนะคะชมพูสวยมากเหมือนรูปหัวใจเลยนะคะทรงใบเขาใบแข็งด้วยอันนี้ให้ไปอยู่ที่80 บาทนะคะสำหรับหมอจินดานะคะใครชอบตับหมออันนี้จะเป็นหมอจินดาสีชมพูค่ะอันนี้จะเป็นไม้เก่าชื่อว่าดาวเพียงดินนะคะดาวเพียงดินพื้นใบก็จะกัดออกส้มๆแดงๆแล้วก็มีจุดทั่วเลยนะคะต้นนี้ขออยู่ที่70นะคะ ดาวเพียงดินนะคะ เม็ดเริ่มขึ้นแล้ว หงดารุณนะคะ หงดารุณให้ไป 80 นะคะ ไม้ใบยาวค่ะ แล้วก็จะเป็นไม้กัดสีด้วยนะคะ ก็คือตอนเด็กจะเป็นสีเขียวโตมาก็จะกัดลายแบบนี้เลยนะคะ ตกพุ่มสวยมากนะคะ หงดารุณให้ไป 80 บาทนะคะ อันนี้มาเป็นกอเลยค่ะ 100 บาทนะคะ นี่เป็นไม้เก่าค่ะ หนูจำชื่อเขาไม่ได้นะคะ อันนี้ศิลานักปราชญ์นะคะ ใครยังอยากได้เพิ่มเติม อันนี้มี 2 ต้นด้วยกันในกระถางนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะศิลานักปราชญ์คุ้มมากนะคะ ได้ 2 ต้นไปเลยในกระถางนี้นะคะ มีหัวแล้ว อันนี้เป็นรัตนพลนะคะ รัตนพล ต้นนี้นะคะก็เส้นใบชัดเหมือนกัน ขออยู่ที่ต้นละ 80 นะคะสำหรับรัตนพลนะคะ เทพเทวฤทธิ์นะคะ ป้ายสวยนะคะ แก่ตัวแล้วอันนี้มีหัวนะคะ ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 80 นะคะ เทพเทวฤทธิ์เป็นไม้เก่านะคะ เขียวป้ายชัดเจนเลย อันนี้เป็นนกน้อยนำโชคนะคะ ต้นละ 70 นะคะ นกน้อยนำโชค ผิวสวยมากๆนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นประชานะคะประชา นี่เลยนะคะ สีหวานชมพูแล้วก็เส้นใบชัดนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 80 นะคะสำหรับประชา สวยมากนะคะ เป็นไม้เก่ามีในตำราด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นขาว พื้นชมพูนะคะ แล้วก็กัดเส้นขาว ตอนเด็กๆก็พื้นขาวเหมือนกันนะคะ เป็นไม้กัดสีค่ะ อันนี้จะเป็นพญาโคตบองนะคะพญาโคตบอง นี่นะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาท กัดสีมาแล้วด้วยนะคะ กัดแดงสวยนะคะพญาโคตบองอันนี้เป็นที่ดาสวรรค์นะคะ อันนี้เป็นต้นเดียวกับหน้าโปรไฟล์เลยนะคะ แดงกระดูกดำสวยมาก จริงๆ อันนี้เป็นไม้กัดสีด้วยนะคะ ใครสนใจที่ดาสวรรค์นะคะ ให้ไป100 บาท ไม้ใบแข็งนะคะ นายเมืองนะคะ ตับวีรชน ตับเดียวกับนายทองเหม็นนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะสำหรับนายเมืองนะคะหรือใครชอบหอกน้ำตาล นี่เดี๋ยวหนูพาไปชมตอนโตด้วยนะคะ จริงๆก็สีประมาณนี้เลยนะคะ เป็นน้ำตาลตั้งแต่เด็ก มีหัวมีหน่อพร้อมนะคะ ต้นนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะ หอกโทนน้ำตาลนะคะ สวยมาก อันนี้จะเป็นหลวงพ่อพูนนะคะ หลวงพ่อพูนต้นนี้ให้ไปอยู่ที่100 บาท เป็นใบไผ่นะคะ ใบยาวสวยเลย สีจะออกโทนชมพูนะคะ หลวงพ่อพูนค่ะ อันนี้เป็นพญาพันวังนะคะ ได้แบบฟอร์มกอเลยนะคะ สวยมาก ใครชอบแบบกอนะคะ อันนี้ขออยู่ที่90 บาทละกันนะคะพญาพันวังคุ้มมากนะคะ ที่เห็นตอนนี้มี4ต้นด้วยกันเลยในกระถางนี้นะคะ90ค่ะ อันนี้ชื่อว่ารักเธอเสมอนะคะ ไม้ป้ายฟอร์มเตี้ยนะคะ อันนี้ให้ไป100 บาทนะคะ รักเธอเสมอ นี่ค่ะ สีสวยมาก ม่วงมงคลนะคะ เป็นไม้ม่วง มีดอกกำลังมีดอกอยู่ค่ะ ต้นนี้ให้ไป 100 บาทนะคะ ม่วงมงคล อันนี้เป็นอินทระรังสรรค์นะคะ ขออยู่ที่ต้นละ 70 นะคะ เป็นไม้เก่า นี่เลยนะคะ หน้าออกเงาเงานะคะ อมม่วงดำนะคะ อันนี้ให้ไปอยู่ที่ 70 บาทนะคะ อินทระรังสรรค์ อันนี้บันดาลทรัพย์นะคะ เป็นไม้มีหัวมาเป็นกอเลยค่ะ อันนี้ขออยู่ที่ 100 บาทนะคะสำหรับบันดาลทรัพย์ สีสวยกระดูกชัดนะคะอันนี้เพชรสีนินนะคะ เพชรสีนินจะเป็นไม้ที่เข้มๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นไม้ที่ชอบอยู่นอกตู้นะคะ ใครชอบอันนี้ขออยู่ที่ 90 นะคะสำหรับเพชรสีนิน อันนี้มีชื่อว่าจบพระนครนะคะ เป็นไม้เก่าอยู่ในตับเทวดาเสาเลื่อนนะคะ จะเป็นไม้มีหัวเหมือนกัน อันนี้ให้ไปอยู่ที่ต้นละ 70 นะคะสำหรับจบพระนครค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ท่านใดสนใจพันธุ์ไหนนะคะ อยากได้บอนสีไปปลูกก็สามารถลองเลือกชมได้เลยนะคะ มีสายพันธุ์หลากหลายมาให้รับชม แล้วก็หลากหลายโทนสีสันเลยนะคะ ไม้พวกนี้ก็จะเป็นไม้ที่อยู่นอกตู้นะคะ สนใจสามารถสั่งได้เลยนะคะ 064-282-4363 ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ